ก็เลยอยากจะถามเคล็ดลับเสน่ห์ที่เป็นอมตะบอกได้หรือยังครับคุณพี่
โอ้โห พี่ว่าเสน่ห์มันอยู่ที่คนมองเรามากกว่า
พี่แซมใช้อะไรหอม
ใช้อะไรอ่ะ
ตั้งอยู่ตรงหน้าแล้ว
หอมจริงๆอ่ะ
ใช้จริงก่อนถึงมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวคือใครฉีดเอาไปเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของคนนั้น
ก็ต้องแล้วแต่กลิ่นเหงื่อแต่คนต้องลองดูอะครับ
เอาอย่างสีดำนี่คือยังไงพี่แซม
หนูลองอันนี้
สีดำก็คือ Fin in Black มันก็จะเป็นแบบว่ามีความ
ค่ะ
cool ความขรึมขรึมความมีเสน่ห์ความดึงดูดเพศตรงข้ามครับ เปิดดมได้ <laughs> มันต้องใช้เวลาไม่ใช่แบบฉีดปั๊บจะเปลี่ยนเลย
มันก็จะเป็นเลยใช่ไหม
มันต้องใช้เวลาครับอย่างเงี้ย
ก็คือให้มีความหอมออกมาหน่อยจากตัว
อันนี้แบบ
สีแดง
ใช่ อันนี้ in love
อันนี้หวานอันนี้
สีแดงสีแดงชื่อ
red in love
หวานหอม
อันนี้หวาน
แซมแล้วดาราใช้เยอะมาก
คือมีดีเจพุทธพี่ปุ๊กโกะก็มีเป็นคู่เมทัลพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
รุ่นนี้
จริงๆ เราซื้อได้ก็1,000 กว่าบาทเอง
ติดต่อไปได้ที่ไหนบ้างคะพี่แซม
ก็ add ไลน์นะ
add ไลน์ไปหรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เราขึ้นให้เลยนะคะแต่ที่สำคัญอย่าลืมนะ ของลอกเลียนแบบคุณต้องระวังซื้อในรายการเราจะดีมาก
ใช่
วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณพี่แซมมากเลยนะครับที่มามอบ
ก่อนจะเล่นลิเกเรียนบัลเล่มาก่อน
เออทำได้
ความหอมเอามาฝากพวกเรานะฮะและเห็นว่าตอนนี้กำลังจะมีละครทางช่อง 3อยู่ด้วย
เย้
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
หายยังพี่แซม
ตอนนี้ถ่ายแล้วครับ
เรื่องอะไรคะพี่แซม
เรื่องอะไรครับ
ตอนนี้ก็มีเกมปรารถนา
ติดตามผลงานของพี่แซมไปเลยขอบคุณพี่แซมค่
ขอบคุณมากครับพี่
สวัสดี
ะ
แซมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
และ
ตลาดสดพระราม